จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
เนี่ยลมณ์ดีวันนี้เขาร่วมมือกันได้ ดูดิ นี่รักกันนะวันนี้เขารักกัน
จะเอาแว่นอีกแล้วจะใส่แว่นอีกแล้วเหรอ จะเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ฮึบเหรอ ฮะ ด็อกเตอร์ฮึบ
ไม่มีพี่มันค่อยสบายใจหน่อย
เออมีพี่มันอยู่มันกวนตีนโดยเฉพาะกับไอ้สมพอเนี่ย เนี่ยแต่พี่สมพออยู่อะกวนตีนโคตรๆเลยเราอะ
แกล้งไง
ตอแหลตอแหลที่หนึ่งเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ฮึบ
อะไรอ่ะ
จ้าจ้าจ้า จ้า
จ้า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  จ้า
จ้า จ้า จ้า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  จ้าจ้า จ้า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 
เอาเอาเอาเมาว่าเมา
สายหัวเนี่ยเป็นช้างเลยเต้นแบบช้างเลย เวียนหัว จะเอาแว่นอีกแล้ว ศาสตราจารย์ดรฮึบ
ยิ้ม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 ได้ใส่แว่นตายิ้ม ไอ้ มันแหลมอ่ะ
งงดิ งงดิ เออ
ทำไมใหญ่วะ
ทำไมหน้าจ๋า
ใหญ่อะ
ทำไมหน้าจ๋ามใหญ่จังเลย เออ
มองมอง ทำไมใหญ่วะ
ทำไมหน้าจ๋าใหญ่จังเลยเหรอ
เห็นลูกขุมขนฟันอ่ะ ได้เห็นลูกขุมขนจมูกอ่ะ
ด็อกเตอร์เด็กเรียน งง
เมาแล้วแม่เริ่มเมา
เมา เมา
หนูว่ามันเมามากกว่าไหม อ่ะเมา
เมาเหรอ